5 4 3
ลัคนาราศีมิถุนนะครับ ผ่าดวงครึ่งปีหลัง 2567 ชาวลัคนาราศีมิถุนตั้งใจฟังกันให้ดีนะครับ ซินแสหมิงขออธิบายให้ฟังตรงนี้ก่อนนะครับท่านจะได้ฟังแล้วก็ลองนึกตามดูว่า คือชาวลัคนาราศีมิถุนเนี่ยดาวราหูมันไปอยู่ในภพลอยกลางฟ้าในเรือนที่ 10 ในเรือนการงาน นะครับชาวลัคนาราศีมิถุนมีโอกาสที่ต้องทำงาน2อย่างพร้อมๆกัน งานแรกอาจจะไปคือมันก็ไปได้ดีทั้งสองงานแต่งานหนึ่งอาจจะเปิดเผยอีกงานหนึ่งอาจจะไม่เปิดเผย มีความเป็นไปได้ในลักษณะนั้น แต่ก็เป็นช่วงจังหวะที่ครึ่งปีหลังที่ชาวลัคนาราศีมิถุนแม่งวุ่นๆอยู่กับการหาเงินหาทองนั่นแหละ นะครับอย่างไรก็ดีนะครับชาวลัคนาราศีมิถุน ดาวพฤหัสและดาวมฤตยูโคจรอยู่ในเรือนวินาศก่อนอื่นต้องบอกเลยว่าพยายามอย่าสร้างเงื่อนไขใดๆให้เกิดความขัดแย้งกับผู้หลักผู้ใหญ่ อย่าให้ผู้หลักผู้ใหญ่เขาจับผิดอย่าให้เขามีความรู้สึกไม่ดีกับเราเพราะว่าดาวมันไปเดินอยู่ในเรือนวินาศ ประการที่สองคือราหูที่ไปลอยกลางฟ้าเนี่ย บางทีเราอาจจะมีงานเพิ่มเข้ามา เงินเพิ่มเข้ามาแต่บางอย่างมันเป็นความลับ นะครับพฤหัสวินาศราหูลอยกลางฟ้าชีวิตเราอาจจะต้องเข้าไปพัวพันกับอะไรที่เป็นความลับ ฉะนั้นนะครับจงใช้ประสบการณ์เก่าๆนะครับบอกตัวเราเองว่าอะไรที่เราสามารถจะเปิดเผยได้อะไรที่เราควรจะ เก็บเงียบไว้เป็นซีเคร็ตไม่ให้ใครรู้ไม่ฉะนั้นแล้วนะครับมันขัดดวงแล้วเดี๋ยวมันจะมีปัญหาเกิดขึ้นมายกตัวอย่างเช่นเราอาจจะไปทำงานอย่างหนึ่งแล้วกำไรมากๆเลยนะครับก็อยากจะประกาศให้โลกรู้มีความภูมิใจแต่กลับกลายเป็นว่ามี feedback ในด้านลบเข้ามาภายหลังถ้ารู้แบบนี้แล้วคุณคิดว่าคุณควรจะเปิดเผยหรือควรจะเก็บเงียบดีถูกไหมครับนั่นคือชาวลัคนาราศีมิถุน เดือนกรกฎาคมเป็นเดือนที่หารายได้ได้เยอะแต่รายจ่ายเยอะมาก นะครับไปดูเลยนะครับช่วงเดือนกรกฎาคมพอเข้าสิงหาคมงานจะขยับดีขึ้นแต่จะค่อยๆขยับดีขึ้นไม่ได้แบบดีพรวดพลาดแล้วก็กันยายนช่วงนั้นแหละที่เป็นช่วงที่ต้องระวังปัญหากับผู้หลักผู้ใหญ่พยายามอย่าไปสร้างเงื่อนไขใดๆให้เขาเข้าใจผิด เกิดความขัดแย้ง นะครับแล้วก็พอเข้าตุลาพฤศจิกา2เดือนนี้เป็น2เดือนที่ดีที่สุดในช่วงครึ่งปีหลังสำหรับชาวลัคนาราศีมิถุน แล้วก็มาระวังช่วงเดือนสุดท้ายคือช่วงเดือนธันวาคมอันนั้นเกี่ยวกับเรื่องของสุขภาพร่างกาย ชาวลัคนาราศีมิถุน พักผ่อนน้อย นะครับต้องพยายาม ให้เวลากับตัวเองเยอะๆนะครับหาเวลาออกกำลังกายบ้างทุ่มเทเกี่ยวกับเรื่องของเฮลตี้เรื่องของการออกกำลังกายดีที่สุดนะครับเพราะว่าอะไรเพราะว่าชาวลัคนาราศีมิถุนจะไปจับงานหลายอย่างทั้งงานที่เป็นส่วนตัวแล้วงานที่เป็นจ็อบเล็กจ็อบน้อยบางทีเรื่องสุขภาพร่างกายคุณก็ละเลยนะครับพยายามให้ความสำคัญกับสิ่งเหล่านี้และในช่วงครึ่งปีหลังนั้นนะครับต้องอธิบายให้ฟังตรงนี้ว่า ดาวนะครับดาวการงานนะมันไปอยู่ในเรือนวินาศ คุณมีโอกาสจะต้องไปมีงานที่เป็นจ็อบเล็กจ็อบน้อยแน่นอน มีโอกาสที่จะมีคนหยิบยื่นโอกาสให้ซึ่งเป็นงานที่สร้างรายได้ที่ดีให้กับคุณแต่ผมติงไว้เรื่องเดียว นะครับงานใดที่เป็นเรื่องมินเมเป็นเรื่องผิดกฎหมายเป็นเรื่องที่ผิด ต่อกฎเกณฑ์อะไรสักอย่างหนึ่งซึ่งแต่ละคนแม่งต่างกันผม คงจะ ลงรายละเอียดตรงนี้ยากเพราะแต่ละคนมีกฎเกณฑ์ที่ต่างกันก็พยายามเลี่ยงอะไรที่มันเข้าไปทำแล้วมันทุกข์ใจ ต้องปิดบัง คือปิดบังอยู่แล้วแต่ปิดบังจนมากเกินไปจนชีวิตไม่มีความสุขเงี้ยก็พยายามอย่าเข้าไปทำนะครับทีนี้มันมีอีกเรื่องหนึ่งที่ผมอยากจะบอกกับชาวลัคนาราศีมิถุนครึ่งปีหลังเนี่ยความรักอาจจะมีความจุกจิกยุ่งยากใจอยู่บ้างพยายามอย่าเอามันมาเป็นเรื่องหลักเรื่องสำคัญแล้วมากระทบกับงานนะครับ เพราะว่าดาวพฤหัสเองก็เป็นดาวเจ้าเรือนคู่ครองความรักด้วยแล้วดาวมันเดินวินาศแบบนี้นะครับบางคนมีปัญหาเรื่องคู่แล้วเบลอไปเลยเรื่องงานนะครับลงมือทำอะไรก็ไม่เต็มร้อยพยายามให้ความสำคัญ ให้มันพอเหมาะพอควร อย่าไปเทน้ำหนักให้กับเรื่องความรักมากเกินไปคิดว่ามันเป็นแค่ส่วนหนึ่งนะครับแล้วมีอะไรก็ทำไปทำไปตามหน้าที่ make money ไปแต่อย่าเอาความรักเป็นเรื่องสำคัญ มากจนทำให้เรื่องงานนั้นมันถูกบดบังไปผมเชื่อว่าถ้าทำได้ดังนี้แล้ว จะมีความสำเร็จแฮปปี้ในช่วงครึ่งปีหลัง ตรงนี้อีกอย่างหนึ่งที่อยากจะบอกกับชาวลัคนาราศี มิถุนนะครับ ผมสังเกตมานานแล้วเวลาดาวราหูที่ไปอยู่ในเรือนที่10เนี่ย มันมักจะนำพาเรื่องอะไรที่แปลกๆมาให้คุณแบบที่คุณเองไม่คาดคิด และเรื่องแปลกๆตรงนั้นผมอยากจะบอกกับชาวมิถุนว่า งานใดที่เกี่ยวกับต่างประเทศหรือคุณจะต้องเดินทาง ถ้ามาในแนวนี้นะคุณทำไปเลย มีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จอย่างสูงดาวราหูมาจากเรือนสุภะสุภะเป็นกัมมะ หรืองานที่ทำให้คุณต้องออกข้างนอกบ่อยๆไม่ค่อยได้อยู่ออฟฟิศไปตรงนู้นทีตรงนี้ทีหรืองานที่ต้องไปเกี่ยวกับต่างประเทศหรือการเดินทาง ล้วนแล้วแต่นำพาซึ่งความสำเร็จมาให้คุณไม่ต้องคิดเยอะเลยถ้าเกิดมางานมาในท้ายนี้แบบนี้ นะครับทำให้คุณต้องเดินทางให้คุณคิดไว้ก่อนเลยว่าโอกาสสำเร็จมีอย่างแน่นอนนะครับ สุดท้ายนี้ซินแสหมิงขอให้ชาวลัคนาราศีมิถุนทุกท่านโชคดีนะครับคิดสิ่งใดนะครับขอให้สำเร็จ ดังใจทุกประการขอให้โชคดีกับดวงชะตาในช่วงครึ่งปีหลัง 2567 นะครับซินแสหมิงไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
คัดครับ6 นาที